อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม ใช่อยู่กับเกม Bandmaster นะฮะ ผมเล่นเป็นตัวผู้หญิงเนื่องจากว่ามันเป็น ไอ ดี เพื่อนนะฮะ ผมขอยืมมาเพราะว่าเห็นว่ามันน่าสนุกดีแล้ว อะไรนะ มันต้องเป็นแบบ K-pop ใช่ไหม เออใช่เพศ K-pop อย่างนี้ เราก็ต้องทนทนเล่นไปหน่อยนะ
우리 지금 만나. 아, 당장 만나.
ก็ ทำไมมันดังบ้างเบาบ้าง เพลงอะไรดี ดัง เสียงดัง ก็ถ้าเสียงดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อะไรก็ได้ อันนี้ละกัน ผมรู้สึกคุ้นหูสุดไหม เอ๊ะ ก็เล่นแบบแพ็กทีสก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะผ่านหรือเปล่า เอานี้ละกัน ตอนนี้ผมก็คง ต้องเบาเสียงลงหน่อย เอ่อ ทั้งที่ผมใส่หูฟังอะนะ แต่มันก็รู้สึกว่าดังที่หู ถ้ามีเสียงเพื่อนผมก็อย่าว่าอะไรเขาเลย เพราะผมก็กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ งั้นเราก็เล่นละอันที่ยากที่สุดก็คือกลอง ซึ่งเป็นอันที่ผมชอบอยู่ดี ถูกใช่ไหมดีเจโอเค โอเคนะฮะ ผมก็เล่น เล่นสนุกสนุก ดัง
한 시간마다 보고 싶다고 감정 없이 말하지 마.
ไม่ไหวจริงๆ ดังเกิน เกม ซาว ดนตรีก็ปรับเบาๆเนี่ย นิวสาปรับเบาๆแล้วเนี่ย อื้อหือ โอเค ลดเสียงตัวเองเราก็ด้วย น่าจะง่ายกว่า ถ้าผมปรับแล้วเสียงเบาก็ขอโทษอีกทีหนึ่งด้วยละกัน
한 시간마다 보고 싶다고 감정 없이 말하지 마 라.
ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว
흔하게 널린 연애 지식은 통하지 않아. 백 번을 넘게 사랑한다고 감동 없이 말하지 마. 잘 잡혀가던 분위기마저 깨버리잖아. 여자는 사랑보다 단순하지 않아.
พลาดไปตัวเดียว สามตัว กดผิดไปหนึ่ง
Secret boy, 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 boy. 어렵다고 포기하지 말아줘. 나만 원하는 날 알아줘. 바람둥이 같은 남자들에게 여자들은 늘 속고 마는 걸 날 듣고 달래주려는 네가 되길 바래. 날 두 번 사랑을 말하고 날 덮어안고 여섯 번의 키스를 해줘. 날 열어주는 단 하나뿐인 비밀번호야. 누구도 알 수 없게 너만이 나를 가질 수 있도록. You are my secret boy, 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 boy.
ว่าพลาดไปหลายตัว แต่เสียงก็ดังอยู่ดี รู้สึกว่าเสียงเพลงมันดังมาก โอเค โอเค เออภารกิจเสร็จแล้วเห็นมา อ๋อ ให้เล่นสองรอบมั้ง ก็หาเพลงอื่นเล่น ไม่ชอบ มีอะไรจะพูดเปล่า
ยัง
อ๋อเหรอ งั้นก็ อันนี้แล้วกัน ก็เพลงนี้ก็น่าจะยากนะฮะ เพราะมันเนี่ยสี่ดาวครึ่งนี่แหละ เราเล่นเพื่อความมันเราไม่ได้เล่น เอ้ย เราเล่นเพื่อความสนุก
อืม ถูกแล้ว
ก็ทำ quest ประจำวัน เพิ่งกลับมาเล่น ตึบ
เสียงอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เซ็งเป็ดหาที่ขยายไม่ได้แล้วอะเซ็งเป็ดเลย
อือฮึ
อ่ะ
พูดอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ ก็จะพยายามฟัง
ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าตอนนี้กูจะขยายที่ตรงไหนดี
ตื้อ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  ดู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  ก็อันนี้ก็จะเป็นเกมเพลงวงเล็บทำไมถึงเพิ่งมาอธิบาย
ยาก
ก็ลืมอธิบายเกมเพลง ก็คล้ายๆเกม ดี เจ Max นะฮะ โห ได้แรง เอส เอส เพราะ All Combo ฮะ <laughs> All Combo
เพลง
เป็นไง All Combo เราสาเล่น All Combo เลยนะเว้ย อะไรเล่นดนตรี ด้วยกันกับผู้เล่นคนอื่น ใครจะไปเล่นกับคนอื่นได้วะ My คิว พี แค่สาม อยากจะรีเซ็ตแต่ผมก็ไม่เอา งั้นผมมาเล่นคนเดียว ไม่ต้องเอา K-pop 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 อะไรเนี่ย ผมขอเล่นสไตล์ผมแล้วกัน เพลงนี้แหละ เพลงวอ สงคราม เล่นกีตาร์ พร้อม ไปได้ เย่ ดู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  ก็เพลงนี้ก็ เน้นความมันอย่างเดียว
คุ้นๆนะฮะเพลงนี้รู้สึก คุ้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ นายคงไม่ได้ยินหรอกเพื่อน
เออใช่ไม่ได้ยินเลย
หูฟังจะให้ได้ยินไหมล่ะ
ไม่ได้ยินหรอก
ห้าดาว มาละ
ถ้าถาม
นายได้ยินเสียงกดปะ
ได้ยิน
กะแล้วว่ามันต้องเยอะเกิน
ได้ยินเสียงแบบแต่โอ้โหแบบ ได้ยินชัดเจนแจ่มแจ้ง ไม่มีศัตรูดีๆให้มันเล่นเลยเวรจริง
หลุดเยอะ เพลงนี้
โหลดโหลดโหลด
เก้าสิบตัวแล้วอะ
ตัวที่หลุดอะนะ
ใช่ หลุดไปเก้าสิบตัว แม็กคอมโบร้อย สามเก้า ร้อยเก้าสามไม่ใช่ร้อยสามเก้า ดื้อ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  ดื้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบเมื่อไหร่ เออ เดี๋ยวลอง จำไม่ค่อยได้ละ เพลงหนึ่งก็ไม่น่ายาวเกินสามนาที เงี้ยวแวว มันฮะเพลงนี้ ชอบแต่ไม่มันเท่า Hero of Our Time ได้แรง B บวก
โอ้ E บวก
B B B B
E นึกว่า E
Hero of Our Time เนี่ย หกดาว
หกขอฮะฮะ
ยากมาก
ฟังฟังผิดปะเนี่ยเมื่อกี้นี้กี่ดาวนะ
หกดาวครับหกดาวครับ เดี๋ยวผมลองเล่นดูก็ได้เดี๋ยวนายจะได้เห็นว่าเสียงมันดังจริง แม่ผมอาจจะตื่นก็เป็นได้ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
เออเราก็ต้องเล่นคอนเสิร์ต เลิกเพลง ยู ซี ซี ซิงก็ ลืมไป Hero of Our Time Level สิบสอง เราเป็น leader เรากดอะไรเล่นก็ได้ เออเป็นกีตาร์โอเคเล่นกีตาร์ เอ๊ะเล่นกลองถูกละ ใช่ ตืดตืดตืด ตืด
เฮ้ย แปด วลาดห้า โกไม่เป็นงงมาก โกไม่เป็น
มองไม่ทันจริง
นี่นี่ดูดิมองไม่ทันเหรอเนี่ย
ๆยังไม่จบง่าย
โอ้โห อะยาลาเนก้าเอ้ยไม่ใช่
ๆพักมือ
เมื่อกี้นี้ยินเสียงแบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่พยายามลดเสียงอยู่
เสีย เฮ้ยขอลองฟังพิตตี้ดีกว่า
ขอใช้สมาธิแป๊บนึง
เออ เห็นใจเห็นใจ
กดไม่ทันจริงๆก็งงว่ามันกดยังไงอย่างกัน
มันมันมันแบบมันเร็วมากใช่ป่ะแบบฮะ
ใช่เขากลัวคนดูมองไม่เห็นมากกว่า
เออ เราว่านะคนดูเราว่ามองไม่เห็นมากกว่าแบบ
เพราะว่า bitrate มันน้อยเกินไป The soul view of the last time oh to the light I ever saw ดูดู ดูดู ดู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  มาแล้ว เดี๋ยวกลับไปเล่นเพลง basic เพลง God No กันดีกว่าหรือว่าแปด
ฮะ เมื่อกี้นี้ฟังผิดปะเนี่ย
มองไม่ทัน ไม่ทันไม่ผิดไม่ผิดหรอก
เวลแปด
นี่เวลสิบสอง แต่หกดาว
อ๋อ เวลแปดนี่กี่ดาว
ห้าดาห้าสี่ดาวประมาณนั้นแหละ ก็เพลงนี้ก็แบบ หกนิ้ว ก็ผมไปเล่นหลายเพลงแล้วหลายเกมก็มี ก็ถ้าจริงๆก็จริงๆแล้ว StepMania สี่ สเต็ปมาเนียก็สี่นะฮะ โอสุเป็นมือ แล้วมันจะมีโอทูแจมเจ็ดนิ้ว
อ๋อโอ้เธอแจม
Bandmaster หกนิ้ว ดี เจ Max หกนิ้ว
โอ้เจแม็กหกนิ้วเลยเหรอ
เฮ้ย โอ ทู Jam เจ็ด ตอนนี้ก็เล่นหกนิ้วอยู่เนี่ย
โอ้ หก หกนิ้วก็โหดไม่ใช่เล่นนะ
ได้ยินที่เขากดไหมล่ะ
นิดนิดนึงได้ยินนิดนึงก็โหดเหมือนกันนะ
ช่วงพัก มันจะจบแล้ว โอเค จบครับ อ้าย โชว์พลังความเหนื่อยของเราหน่อย จบครับ
ตายตายไหม
จบครับ
ตายไหม
หลุดไปพันตัว ได้แรงดีเลย
โอ้
โอเค ดังนั้นเราก็ผ่านไป ก็ ก็อดโน อ้าว ชีส ชีสอร่อยดีนะ ก็อดโน โอเค งั้นเรามาเล่นกีตาร์ B กัน เอ๊ะ กีตาร์ A กีตาร์ B หรือกลอง นี่แหละ เราจะเล่นกลอง เพราะเราชอบเล่นกลอง เอ๊ะ ถูกยัง โอเค
เอ้ยจูดี้จูดี้ จูดี้รู้ป่ะตอนนี้เราส่งตัวอะไรมารู้ป่ะ ขอขอพูดนิดนึง
ได้เลย
ตัวแรกเลยอ่ะไอ้ไอ้ตัว Defense Down Defense Tower ตัวแรกอ่ะเก้าสิบตัวเจอกับ Quest Tower อันเดียวคิดว่ารอดไหม
ไม่รอด
เราเราว่าไม่รอดอ่ะแค่หกสิบตัวก็ล่อแร่แล้วนะหกสิบตัว Quest Tower นี่ก็ถือว่าโหดแล้ว ดูดิไม่เป็นไรเรามีเลเซอร์อยู่แล้วนี่นะจะกลัวอะไร
เริ่มจากตรงนี้ปะวะ
มีทั้งเลเซอร์ปล่อยปล่อยอิชิออกมาอีกเออดีจัง เสร็จละเสร็จละ โหดูดิ laser tower เอ้ย ไอ้นั่นไม่รอดอ่ะ รอดรอดรอดนะแต่เลือดล่อแร่มาก ดูนะเลือดล่อแร่มาก ครึ่งหนึ่งอ่ะ เจ็ดนาทีคิดดูดิ ใช้เวลาซ่อมเจ็ดนาที อะไรวะเนี่ย ดูดีเสียงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เอ้ยจูดีรู้ป่ะมันซื้อคิดได้ด้วยนะ มันซื้อนั่นได้ด้วยนะกับเหล็ก ซื้อไอ้ อะไรวะ
เขาจะเลิกเล่นเกมเฟซละ
ทำไม
มันรู้สึกว่ามีเกมมีเพลงรอเขาอยู่
จริงเหรอ
จริงๆนะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดิใครเจอนั่นยังไอ้โกลเด้นไอ้ แพทินัมบูชเชอร์อะกากมากเลือดร้อยห้า
Empire เอลี่เนี่ย เลิกเถอะ เฮ้ย พลาดตอนสุดท้าย ลืม ลืมว่ามีตอนสุดท้าย เนียนนะ เนียน นายเนียนมาก
เอ้ยจูดี จูดีไม่อะไรหรอกเอ็มเอ็มพายยังไม่เลิกก็ถือ ก็ตอนนี้ก็มีคนช่วยเยอะแยะไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ไม่สน <laughs>
ตอนตอนนี้มีอยู่หกคนมั้งที่ช่วยเราอยู่อ่ะตอนเนี้ยหกคน
โอเค งั้นผมเล่น Beat It ไม่เอา เล่น Ready Steady Go ของ Full Metal Alchemist เล่นกลองเหมือนเดิม เพราะผมเล่นกลอง ก็เกมนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือก
แล้วคุณจะเอาอะไรครับ ผมน่าจะมีแพทินัมบูชเชอร์ไว้สักตัวหนึ่ง เฮ้ย กูโดนเขาซูบุกอีกแล้วเบื่อจริงๆเลย เขาซูหน้าโง่ เขาซูหน้าโง่บุกกูอีกแล้ว เฮ้ยเขาซูอ่ะ เร็วจริงๆเลย
ดู
ช่วย
เด
จบจบจบ ดูดิ
君のこと
เละทั้งเมืองพระเจ้าช่วย เละทั้งเมืองแน่ เราเละทั้งเมือง defense น้อยด้วย เละเละเละ
คนกำลังเล่นเกมเพลง อ๋อแหลกเฉยเลยอยู่ดีก็แหลก
เฮ้ย
โอเคไม่เป็นไรละ อ่า Quest success โอเค เรียบร้อย โอ้ตาหน้าจะได้ของอีกไอ้ยะ เอส โอ เอส Mode เออ เราต้องชนะด้วยเหรอ ใครสนล่ะเดี๋ยวผมก็นี่แล้วไปแล้วครับ เกมเพลงสามเกมนี้เป็นของขวัญ อะไรเนี่ย อ๋อ ห้องวงช่างเถอะ เกมนี้แหละเราก็ไม่มีอะไรมาก ไปก่อนนะอัปเบอร์เดย์ ไว้เราจะมาเล่นกันใหม่ วิ่งเล่น เอ้ยเดินหมุนได้ด้วย <laughs> เดินหมุนได้เฉยเลยไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่